बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษจึงได้สิ้นสุดลงเพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริง คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
परतिम्।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้ว คราวนี้นำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานในรัฐพิหารที่ชื่อว่าทุพพา เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทาง มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตก ที่นี่ก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบันนี้ตามโปรแกรม Google Earth จุดที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือหมู่บ้านขนาดเล็ก ชื่อว่าหมู่บ้านทุพพาหรือออกเสียงเป็นอินเดียว่าดุบบา หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหมู่บ้านภูรหา ตั้งอยู่ที่อำเภอขยา รัฐพิหาร นักโบราณคดีที่เดินทางมาสำรวจที่นี่นั้นคือเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม อดีตผู้อำนวยการกรมโบราณคดีของอินเดียคนแรก ได้เดินทางมาเยี่ยมและมาสำรวจที่นี่คือในปี สองพันสี่ร้อยสี่ หรือปีคศหนึ่งแปดหกหนึ่ง ท่านผู้นี้ก็ได้พบเนินโบราณขนาดใหญ่ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นซากสถูปและยังพบเนินโบราณอีกหลายจุดเลยทีเดียวรายรอบหมู่บ้าน ที่สำคัญก็คือได้พบพระพุทธรูปที่แตกหักรวมทั้งสถูปขนาดเล็กอีกจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวภายในหมู่บ้านแห่งนี้ เรามีความสนใจจึงได้เดินทางไปสำรวจ พุทธสถานแห่งนี้อาตมาได้เคยไปแล้วสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็คือวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ แปด เมื่อเข้าไปในหมู่บ้านพบว่าภายในบริเวณหมู่บ้านนั้นก็มีเนินโบราณเป็นซากสถูปขนาดใหญ่และมีพระพุทธรูปทั้งสมบูรณ์และแตกหักเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อย่างเช่นในภาพนี้ก็เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยปาละทำจากหินดำแต่ว่าพระเศียรนั้นหายไปแล้ว แล้วก็ยังมีซากสถูปที่เป็นหินดำกระจายอยู่ในพื้นที่ซึ่งความจริงมีการทำรั้วเหล็กกั้นไว้แล้วแต่ว่าชาวบ้านไปสร้างเป็นอาคารโรงเรียนไว้ ความจริงเนินโบราณแห่งนี้เมื่ออเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเดินทางไปสำรวจขุดค้นแล้วก็ได้ประกาศให้เป็นเขตโบราณสถานของประเทศ เจ้าหน้าที่ในยุคหลังก็นานๆมาเยี่ยมทีเพราะความไม่ได้เอาใจใส่ชาวบ้านก็เลยถือโอกาสบุกรุกได้สร้างโรงเรียนทับในพุทธสถาน ภายในบริเวณพุทธสถานที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนอกจากจะมีสถูปโบราณกระจายอยู่ทั่วไปแล้วก็ยังพบพระพุทธรูปที่ยังสมบูรณ์อยู่คือปางประธานพร ความสูงก็ประมาณสามฟุตเศษๆ ภาพต่อมาจะเป็นจุดศูนย์กลางของที่นี่นั่นก็คือเป็นเนินโบราณซึ่งอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมสันนิษฐานว่าที่นี่คือซากสถูป วันที่อาตมาไปเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั้นบริเวณสถูปนั้นถูกชาวบ้านขุดเอาดินจากเนินโบราณแห่งนี้ไปถมพื้นที่ จะสังเกตเห็นว่าดินที่นี่นั้นผสมกับอิฐที่แตกหัก มีกองฟางของชาวบ้านอยู่ข้างบนภาพด้วย ภาพต่อมาเป็นภาพสถูปเหมือนกันที่ถูกขุดเอาดินไปใช้จะมีวัวมัดไว้ข้างบนด้วย ต้นมะรุมขึ้นเต็มไปหมดในพื้นที่ตรงนี้ ภาพนี้จะเป็นภาพของแนวสถูปโบราณซึ่งก็คงจะเป็นฐานวิหารจะสังเกตเห็นว่าข้างๆสถูปนั้นก็จะเป็นแนวหินซึ่งก็เป็นของของเก่าเหมือนกันน่าจะเป็นวิหารโบราณไม่ใช่ของที่ทำขึ้นมาใหม่ พระพุทธรูปที่นี่นั้นเก็บไว้ในโรงเรียนบ้างในวัดฮินดูบ้างนอกจากจะพบสถูปโบราณและพระพุทธรูปโบราณแล้วก็ยังมีเสาวิหารที่นอนอยู่ข้างๆอีกหลายเสาเลยทีเดียว เสาวิหารแห่งนี้เมื่อชาวบ้านรื้อพื้นที่แถวนี้แล้วก็เอามาวางไว้บริเวณข้างๆโรงเรียนก็เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ส่วนเสานี้ก็ปักอยู่ในพื้นที่อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าก็เอียงๆเล็กน้อย ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพของสถูปโบราณที่ชาวบ้านรื้อเอาดินไปจะตากผ้าไว้ฝั่งทางด้านซ้ายมีต้นมะรุมขึ้นเต็มไปหมดเลยทีเดียว ส่วนสถูปโบราณที่เป็นลักษณะวงกลมนั้นกระจายเต็มพื้นที่ไปหมดแม้กระทั่งในบ้านเรือนก็เอาฐานของสถูปนั้นไปทำเป็นที่นั่งเป็นคล้ายๆกับม้านั่ง อยู่ข้างๆกับเด็กที่นุ่งผ้าสีเหลืองๆนี้ก็มีซากสถูปอยู่ด้านซ้ายมือ อยู่กลางป่าก็มีซากสถูปโบราณเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ได้ถ่ายภาพร่วมกับชาวบ้านก็มีคนมามุงแล้วก็ถ่ายภาพเยอะเลยทีเดียวนี่ก็คือภาพบรรยากาศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่อาตมาได้เดินทางไปสำรวจ จากนั้นก็มาที่วัดฮินดูข้างกับแม่น้ำจะเป็นอาคารสีขาวๆ ที่วัดฮินดูนั้นก็มีพระพุทธรูปแตกหักอยู่ที่วัดอีกหลายองค์เลยทีเดียว อย่างในภาพนี้ก็เป็นซากสถูปโบราณทำจากหินดำที่ผนังนั้นถูกทาด้วยสีขาวใหม่ๆสถูปโบราณก็เลยเปื้อนไปหมดเลยทีเดียว ที่ผนังของเทวาลัยหรือวัดฮินดูยังมีชิ้นส่วนของสถูปโบราณนั้นแปะไว้ด้านข้างที่น่าสนใจก็คือพระพุทธรูปองค์นี้ที่อยู่ใต้ต้นสะเดา ด้านซ้ายเป็นสถูปโบราณส่วนด้านขวานั้นเป็นพระพุทธรูปหินดำ สมัยปาละประมาณพ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อย เศษๆแต่ว่าไม่มีพระเศียร บริเวณด้านนอกของวัดฮินดูก็ยังมีพระพุทธรูปปางชนะมารแตกหักอยู่สององค์แต่ไม่มีพระเศียรเหมือนกันก็นำมาจากในหมู่บ้านนี้เอง ต่อมาเราเดินทางมาครั้งที่สอง ในครั้งที่สองนี้อาตมาได้เดินทางมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาสำรวจที่นี่อีกครั้งหนึ่งว่าวันเวลาผ่านไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านไปถึง สิบเจ็ด ปีสถานที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เราไปนั้นในช่วงเดือนพฤษภาอากาศค่อนข้างร้อนจัดเลยทีเดียวจุดแรกที่จะพาทุกท่านไปชมก็คือเป็นวัดฮินดูในท้ายหมู่บ้าน ที่อาตมาเคยเห็นพระพุทธรูปหินดำแต่ว่าไม่มีพระเศียร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าพระพุทธรูปองค์นี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังอยู่หรือไม่หรือหายไปแล้ว สองฝากฝั่งของวัดฮินดูในปัจจุบันนี้ก็มีร้านค้าเล็กๆมาขายสินค้าให้คนที่มาไหว้พระ แล้วอาตมาก็เดินเข้าไปบริเวณด้านในก็สถานที่ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียวจนกระทั่งงงว่าเอ๊ะใช่ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย นะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราก็สอบถามว่าเป็นที่เดิมก็คือหมู่บ้านทุพพาหรือดุบบา จุดที่จะพาท่านทั้งหลายไปชมนั้นก็คือตรงบริเวณต้นโพใหญ่ที่นี่นั้นมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีพระพุทธรูปหินดำเหมือนกันแล้วก็ปักธงฉัพพรรณรังสีฝั่งทางด้านขวาเป็นสถูปหินดำ อ๋อในที่สุดญาติโยมท่านทั้งหลายอาตมาก็มาชมพระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้ทำไมมีพระเศียร นั่นก็คือชาวบ้านนั้นได้ร่วมกันแกะสลักเอาพระเศียรทำจากหินดำมาแปะไว้ก็คือพุทธรูปที่ไม่มีเศียรเอามาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ดูก่อนหน้านั้นนั่นเองก็คือองค์เดียวกัน แต่ว่าพอมาถึงปัจจุบันนี้ใส่พระเศียรเพื่อให้องค์พระนั้นครบสมบูรณ์ พุทธรูปองค์นี้ความสูงประมาณสี่สิบห้านิ้วทำจากหินดำสมัยปาละประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณโบราณสถานที่พาทุกท่านไปชมก่อนหน้านี้แล้ว จากนั้นก็จะนำพาทุกท่านไปชมจุดที่น่าสนใจต่อไปที่วัดฮินดูแห่งนี้ก็มีต้นมะขามโบราณเนี่ยเกิดขึ้นอยู่หลายต้นเหมือนกัน เป็นต้นขนาดใหญ่มากให้ร่มเงาดีมากเลยทีเดียว จุดที่น่าสนใจก็คือข้างๆกับอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่นี่เองฝั่งทางด้านขวาทางวัดได้เอารั้วสแตนเลสมากั้นไว้อย่างดีเลยทีเดียวที่น่าสนใจก็คือมีซากสถูปโบราณที่ทำจากหินดำมาเรียงไว้พร้อมกับศิวลึงในศาสนาฮินดูเอามากองไว้ที่นี่เหมือนกัน นี่ก็เป็นโบราณสถานทางด้านพุทธศาสนาที่ขุดพบภายในพุทธสถานในหมู่บ้านแห่งนี้ นี่ก็คือสถูปทางด้านพุทธศาสนาที่เอามากองไว้ที่นี่ร่วมกับศิวลึงในศาสนาฮินดูสรุปแล้วก็มีอยู่สามหรือสี่สถูปเลยทีเดียวตรงกลางนั้นเป็นสถูปขนาดใหญ่ จากนั้นเราก็มาที่วัดฮินดูเล็กๆว่ามีโบราณสถานอะไรบ้างนะฝั่งทางด้านขวาที่อาตมาชี้ตรงนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของสถูปชาวบ้านก็เอาผงสีส้มนั้นมาทาที่องค์พระ ฝั่งทางด้านนี้ก็มีเป็นพระพุทธรูปโบราณที่สกัดทำเป็นสถูป ทางด้านนี้ก็มีเป็นชิ้นส่วนของสถูปเหมือนกัน ติดกับฝั่งแม่น้ำท่านทั้งหลายนะชาวบ้านก็ซักเสื้อซักผ้าสรุปว่าทั้งสี่ด้านของวิหารสีขาวแห่งนี้เนี่ยมีสถูปโบราณที่แกะสลักจากหินดำแปะไว้ทุกด้านเลยทีเดียว จากนั้นเราก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อวัดเส้นผ่าศูนย์กลางขององค์พระหน้าตักนั้นกว้างสามสิบเจ็ดนิ้วส่วนองค์พระนั้นสูงสี่สิบเจ็ดนิ้วก็เหลือเฉพาะในส่วนที่เทปูนขึ้นมาเนื่องจากต่ำกว่านั้นเราก็ไม่อาจจะวัดได้ ในช่วงที่อาตมาวัดนั้นก็ปรากฏว่าชาวอินเดียมามุงดูกันเต็มไปหมดเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือมีช่างภาพจากทีวีมาถ่ายด้วยก็พยายามจะสัมภาษณ์ ก็มอบหมายให้สามเณรปัญญาทูตซึ่งเป็นสามเณรชาวอินเดียนั้นได้ให้สัมภาษณ์
ये कौन सा स्थान आए हैं?
जगह का तो पता नहीं हमको। क्या नाम है? दूरा। दूरा।
พาท่านทั้งหลายมาชมภาพต่อมาภาพนี้ท่านทั้งหลายจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปทำจากหินดำประดิษฐานอยู่ที่ผนังด้วยก็คือเอาพุทธรูปนั้นมาแปะไว้ที่ผนังเหมือนกันเป็นศิลปะปาละแต่ว่าพระเศียรนั้นหายก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ฐานก็จะมีสิงห์สองตัว ปรากฏว่าอาตมาก็ตั้งใจจะหลบไม่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าเขาก็ตื้อจนได้ในที่สุดก็เลยได้ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ
So I have been uh, this village uh, five years ago and went to school uh, to explore and uh, visit Buddhist site. I think uh, in India, people should protect the monument. Very important. Uh, people around the world who believe in Buddhism.
ก็เป็นช่องข่าวทางทีวีมาลงพื้นที่ก็เจอพวกเราก็เลยมาสัมภาษณ์กลายเป็นคนดังของอินเดียมิใช่น้อยเหมือนกัน จากนั้นจะพาท่านทั้งหลายเดินมาชมที่กลางทุ่งนามีสถูปหินดำมาแปะไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่าเอามาไว้เพื่ออะไรแต่ว่าค้นพบในพุทธสถานแห่งนี้เหมือนกัน ส่วนตรงบริเวณนี้ที่เห็นเป็นทรงกลมนี่ก็คือฐานของสถูปโบราณเอามาวางไว้ข้างๆกับหมู่บ้าน จากนั้นจะพาท่านทั้งหลายมาชมภายในบริเวณของโรงเรียนที่สร้างเป็นอาคารสองชั้นด้านหลังของโรงเรียนนั้นได้สร้างเป็นพุทธวิหารเล็กๆใต้ต้นสะเดานั้นก็จะมีสถูปขนาดเล็กเรียงรายกระจายกันอยู่หลายองค์เลยทีเดียวอย่างที่อาตมาชี้ตรงนี้ก็ทำจากหินดำ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่ ไม่ใช่ศิวลึงเป็นสถูปโบราณทางด้านพุทธศาสนา แล้วก็ที่น่าสนใจที่เขากำลังช่วยกันเอาผ้าสีแดงออกนี้ก็คือเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็พบที่นี่เหมือนกัน จากนั้นก็มาที่ใต้ต้นสะเดา ตรงนี้ก็จะเป็นฐานสถูปแตกหักไปบินไปพอสมควรเหมือนกัน ท่านทั้งหลายคงจำได้ว่าใต้ต้นสะเดานั้นสมัยก่อนนั้นก็จะมีพระพุทธรูปไม่มีพระเศียร ปัจจุบันนั้นก็ย้ายไปที่วัดฮินดูแล้วก็ไปเพิ่มพระเศียรอย่างที่นำพาทุกท่านไปชม อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปเล็กๆที่แตกหัก ส่วนองค์นี้เป็นสถูปหินก็ขุดได้ภายในบริเวณที่นี่ นับได้ก็ไม่ต่ำกว่า สิบสอง องค์สำหรับสถูปหิน ทั้งหินดำแล้วก็เป็นหินแกรนิตที่ออกไปแนวขาวๆนิดนึง สถูปเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนได้สร้างบูชาในพุทธศาสนา ต่อมาสถูปตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นิดนึง เป็นองค์เล็กแต่ว่ามียอดแหลมเอามาวางไว้ตรงนี้ จากนั้นจะนำพาท่านทั้งหลายเข้าไปชมภายในพุทธวิหารเล็กๆ ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างไว้ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ภายในนั้นประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่สององค์ เป็นพระพุทธรูปปางยืนประทานพร ความสูงขององค์พระองค์นี้ประมาณ สี่สิบเก้า นิ้ว เป็นพระพุทธรูปที่สมบูรณ์เลยทีเดียวไม่มีส่วนไหนที่แตกหัก สองฝากฝั่งจะมีการแกะสลักเป็นสถูปข้างบนจะเป็นต้นโพ นี้ก็คือพระพุทธรูปโบราณที่เรานำพาท่านทั้งหลายมาชมที่นี่ แกะสลักได้งดงามเลยทีเดียว เป็นพุทธศิลป์สมัยปาละในยุคที่พุทธศาสนารุ่งเรือง ส่วนด้านข้างนั้นก็จะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณด้านในเหมือนกัน ส่วนพระพุทธรูปองค์นี้นั้นเป็นปางยืนประทานพรแต่ว่าพระเศียรนั้นแตกหักไปมีการแกะเอาพระเศียรนั้นมาใส่ดูไม่ค่อยเข้ากันเหมือนกัน ระหว่างศิลปะโบราณกับศิลปะสมัยใหม่แตกต่างกันเยอะเลยทีเดียว จากนั้นพวกเราถือโอกาสได้กราบสักการะพระพุทธรูปองค์นี้ จากนั้นก็พาท่านทั้งหลายมาชมภายในบริเวณด้านหลังของพุทธวิหารมีกองอิฐเรียงรายกระจายอยู่เป็นอิฐโบราณที่ขุดออกจากพุทธสถานแห่งนี้น่าเศร้าท่านทั้งหลายว่าโบราณสถานแห่งนี้โดนรื้อโดนขุดไปเยอะแล้ว ชาวบ้านก็นำมาสร้างเป็นโรงเรียนกำลังก่อสร้างใหม่ก็มีกำลังรื้อพื้นที่ใหม่อยู่ก็มีเอาทรายมากองเป็นเนินมหึมาเลยทีเดียว โดยที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้ามาดูแลทั้งๆที่โบราณสถานแห่งนี้นั้นเป็นพุทธสถานขนาดใหญ่มากเลยทีเดียว ตรงบริเวณด้านหลังที่นำพาทุกท่านมาชมจะสังเกตเห็นว่ามีซากอิฐโบราณกระจายเต็ม กองดินทางฝั่งทางด้านซ้ายโดยมีฝั่งทางด้านขวาก็คือเป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่ คือจุดที่อาตมามาถ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองที่มีต้นมะรุมเกิดขึ้นตรงนี้ พุทธสถานที่ทุพพานั้นน่าเป็นห่วงมากเนื่องจากว่าหน่วยงานทางด้านโบราณคดีก็คือกรมโบราณคดีของอินเดียนั้นไม่ได้เข้ามาดูแลเอาใจใส่ชาวบ้านก็เลยบุกรุกพื้นที่แล้วสร้างบ้านสร้างเรือนทำให้รกสกปรกเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียว เมื่อเดินขึ้นมาบนเนินนั้นปรากฏว่ายังเป็นเนินโบราณอยู่เหลือพื้นที่อยู่บ้างแต่ว่าปราศจากการดูแล มีแต่ขยะเต็มไปหมดและชาวบ้านก็มาปล่อยของเสียอุจจาระปัสสาวะไว้ที่นี่เต็มพื้นที่เลยทีเดียว นี่ก็คือทัศนียภาพเนินโบราณที่ทุพพาหรือดุบบาหรือภูระห้านำพาทุกท่านมาชมในวันนี้เหลือพื้นที่ที่เป็นเนินสถูปอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากนักเนื่องจากบริเวณรายรอบนั้นชาวบ้านยึดครองพื้นที่ไปเกือบหมดแล้ว นี่ก็คือทัศนียภาพมุมสูงของหมู่บ้านทุพพาหรือภูระห้านำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ นี่ก็คือที่ยอดแหลมๆนี่ก็คือวัดฮินดูที่เพิ่งจะพาท่านทั้งหลายไปชมเมื่อสักครู่นั่นเอง ในช่วงที่เรามานั้นแม้จะเป็นเดือนพฤษภาอากาศร้อนจัดแต่ว่าพื้นที่แถวนี้ก็ยังเพาะปลูกได้ ทำให้พื้นที่เขียวชอุ่มเลยทีเดียว ส่วนเนินโบราณทางพุทธศาสนานั้นก็คืออยู่ด้านหลังของโรงเรียนมัธยมที่ทาสีชมพูนั่นเองนี่ก็คือทัศนียภาพมุมสูงของหมู่บ้านทุพพาหรือหมู่บ้านภูระห้านำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ จากมุมสูงนั้นท่านทั้งหลายจะเห็นว่ามีโรงเรียนมัธยมนั้นอยู่บริเวณด้านหน้าซึ่งก็คือซากโบราณสถานนั่นเองส่วนทางด้านหลังนั้นยังเหลือซากพุทธสถานอยู่แต่ไม่มากแล้วตอนที่อาตมามานั้นค่อนข้างกว้างกว่านี้ ภาพมุมสูงของพุทธสถานแห่งนี้รกรุงรังไม่มีใครดูแล ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมินำพาท่านทั้งหลายมาสำรวจร่องรอยความเจริญทางด้านพุทธศาสนาในรัฐพิหารประเทศอินเดียได้มาชมซากโบราณสถานทางด้านพุทธศาสนาที่เป็นโบราณสถานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าไหร่ ในอนาคตพุทธสถานแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไม่อาจจะคาดเดาได้ อาจจะได้รับการดูแลให้ดูดีขึ้นพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปหรือจะถูกชาวบ้านรื้อถอนจนกลายเป็นโรงเรียนหรือกลายเป็นบ้านที่อยู่อาศัยไปหมดก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร